สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสินค้า สินค้า และ บริการ เราจะมาเรียนรู้เรื่องสินค้าและบริการกันนะคะ นักเรียนดูตามชีตไปด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายของสินค้ากันก่อนว่า สินค้ามี อะไรบ้างนะคะ สินค้านะคะ สินค้ามี2ประเภท 1ครูเขียนหัวข้อใหญ่ก่อน สินค้า มี2ประเภท นะคะ ก็คือ 1 สินค้าไร้ราคา ไร้ ราคา สินค้าไร้ราคาเป็นยังไงเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟัง สินค้าไร้ราคาเนี่ยเป็นสินค้าที่จัดอยู่ในธรรมชาติ หรือความต้องการที่ มีมากเกิน ของมนุษย์นะคะ เช่น อากาศบริสุทธิ์ แสงแดด สายลม น้ำฝน นะคะครูเขียนยกตัวอย่าง เช่น อากาศ อะไรคะ บริสุทธิ์ เราต้องการออกซิเจน อากาศบริสุทธิ์ อะไรอีกคะ แสงแดดเผื่อใครชอบอาบแดด เป็นต้นนะคะ พวกของพวกนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการอยู่แล้วนะคะ เช่น พวกอากาศบริสุทธิ์ แสงแดด ออกซิเจนนะคะ ออโซน อย่างเงี้ย พวกนี้คือสินค้าที่ ไร้ราคา เป็นทรัพย์เสรี ก็คือเรียกได้2อย่างนะคะ สินค้าและบริการแบบไร้ราคา ทีนี้มาดูประเภทที่2ประเภทที่2ก็คือ 2 สินค้าที่มีราคา มีราคามาแล้ว มีหลายแบบเลย สินค้าที่มีราคาหรือ เศรษฐทรัพย์ ถ้าเรียกผิดขออภัยด้วยนะคะ ก็หมายถึงสินค้าที่มีต้นทุนหรือข้อจำกัดผลิตได้จำกัดเมื่อเทียบกับความต้องการของมนุษย์นะคะ การที่จะได้สินค้านี้นักเรียนก็จะต้องเอาเงิน เดี๋ยวครูเขียน เป็น ง่ายๆนะคะ เราอยากได้สินค้าใช่ไหม สินค้า เอาใหม่ ขออภัยนะคะ สมมติ ครูเขียนตัวเองว่า ตัวเราอยากมีความต้องการอยากได้สินค้านี้ เราก็จะต้องหาเงินมาให้ได้ก่อน เงิน ต้องมีค่าตอบแทน เมื่อเรามีเงินแล้ว เราก็จะได้ผลลัพธ์ก็คือเราก็จะได้ สินค้านั้น ทีนี้ สินค้าที่มีราคาเนี่ย มีอยู่หลายอย่างเลยที่มนุษย์เป็นผู้ผลิตจำไว้นะคะ สินค้าที่มีราคามนุษย์เป็นผู้ผลิตนะคะ เช่นอะไรนักเรียน เช่นอะไรบ้างที่นักเรียน รู้จัก นักเรียนนึกในใจก่อน เช่นพวก วัสดุอาคาร ก่อสร้างห้างสรรพสินค้า พวกนี้เป็นสินค้าที่มีราคา หรือ พวกห้างสรรพสินค้า พวกนายทุนอย่างเงี้ยก็ต้องมาซื้อที่ดินสร้างห้าง สร้างร้านค้า พวก เราก็จะต้องมีเงินมีปัจจัยนะคะ เดี๋ยวครูเขียนยกตัวอย่าง นายทุนมาซื้อที่ดิน ห้าง อะไรอีกคะ บ้านเอาใกล้ตัว บ้าน อะไรอีก ของใช้ ส่วน ตัว โอเค ในทางเศรษฐศาสตร์สินค้าที่มีราคา แบ่งแยกออกไปอีกนะคะ ก็คือเครื่องใช้ต่างๆ เดี๋ยวเราต้องมาแยกคำสองคำนี้ก่อนนะคะ ว่า สินค้า ที่ เป็นบริการ กับ สินค้าอ่ะสินค้าเฉยๆผลิตภัณฑ์เฉยๆอ่ะคำว่าบริการคืออะไรบริการก็หมายถึงเราเข้าไปที่ เซเว่นนะคะแล้วก็มีพนักงานคอย รับเงินคอยทำอะไรให้คอยทำรายการให้อันนี้เราเข้ามาใช้บริการในเซเว่นแต่สินค้านี่คือเรามาซื้อของก็คือของใช้ของขนม นมอะไรเป็นต้นโอริโอพวกนี้ได้หมดเลยแต่บริการเนี่ย มันหมายถึง การบริการที่ ไม่ใช่ เห็นในตัวสินค้าโดยตรงบริการก็หมายถึงเราโดยสารโดย รถเมล์โดยสารทางเรือทางรถสาธารณะ หรือเข้าไปใช้บริการ ร้านสระผมอย่างเงี้ยก็สามารถเป็นการใช้บริการได้นะคะก็จะแตกต่างกันกับสินค้านะคะ อ่ะ ทรัพยากรในการผลิต นักเรียนจะต้องรู้จัก นักเรียนเห็นแผนภูมิที่ครูให้ไว้อยู่ในใบงานไหมคะ อ่ะครูจะเขียนอีกรอบ ทรัพยากรในการผลิต ทรัพยากร การ ผลิต มีอะไรบ้างคะ นักเรียนดูตามเลย1คือ ทุน2คือ มีแรงงาน3อะไรคะ ที่ดิน4ผู้ ประกอบ การ เนี่ยทรัพยากรในการผลิตมีอยู่4อย่างก็คือ ทุนแรงงานที่ดินผู้ประกอบการทุนคืออะไรทุนก็คือเครื่อง ต้นทุนเราก่อนที่เราจะผลิตอะไรสักอย่างเราจะสร้างร้านอาหาร อะไรสักอย่างเราจะลงทุนอะไรเงี้ยเราจะต้องมีต้นทุนเราจะต้องมีเงินก่อน มีทุนไหมมีอุปกรณ์ไหม อุปกรณ์พร้อมไหม นะคะ มีทุนแล้วเราก็มามองที่ดินก่อน ที่ดินอ่ะครูเขียนเลข1อ่ะที่ดิน เมื่อเรามีทุนมีเงินแล้วเราก็จะต้องมาดูที่ดิน ที่ดินเราจะ เอาขนาดใหญ่แค่ไหนเราจะสร้างสมมุติคุณครูจะสร้างร้านชาบูเงี้ยอ่ะคุณครูก็จะต้องมีทั้งทุนและที่ดินมีอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วแต่คุณครูขาดแรงงาน อ่ะ แรงงานก็มีส่วนสำคัญก็ บางร้านเนี่ยเขาอาจจะใช้ แรงงานเนี่ยก็อาจจะเป็นคนในครอบครัวเราก็ได้ไม่ต้องไปจ้างคนเพิ่มอย่างเงี้ยแต่ในส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นร้านอาหารใหญ่ๆเนี่ยจำเป็นที่จะต้องจ้างแรงงานนะคะ ไม่เพราะไม่อย่างนั้นก็จะไม่สามารถบริหารได้อย่างเต็มรูปแบบทีนี้ เมื่อเราสมมติเราเป็น เราอยากเป็นแค่แบบว่าเจ้าของอย่างเงี้ยให้มีผู้บริหารเนี่ยเราก็จะต้องมีผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการก็คือเรา เรียกอย่างนึงว่าผู้จัดการแทนเราอย่างเงี้ย มาเป็นผู้บริหารร้านเรา คอยดูเงินให้กับเราเนี่ยก็จะเรียกว่าผู้ประกอบการนะคะเป็นผู้ที่นำที่ดินแรงงานมาดำเนินการให้เกิดเป็นสินค้าและบริการอาจจะเป็นตัวเราก็ได้อาจจะเป็นตัวเรา ก็ได้ นะคะหรือจะอาจจะเป็นจ้างคนอื่นแต่ว่าตัวเราก็บริหารอยู่ข้างๆก็ได้นะคะแต่ก็ต้องใช้คนเพิ่ม ทีนี้นะคะใน ใบงานนะคะที่คุณครูให้ไว้อ่ะ นักเรียนดูใบงานก่อน ใบงานเนี่ยจะมีคำถามอยู่4ข้อนะคะให้นักเรียนทำและส่งในไลน์ครูด้วยเมื่อนักเรียนทำตรงนี้เสร็จนักเรียนพลิกหน้าหลังนะคะนักเรียนจะ เจอกระดาษว่างให้นักเรียนทำข้อนี้ค่ะ ให้นักเรียนเขียนแยกประเภทของสินค้าและบริการให้ถูกต้องนะคะอันนี้คุณครูทำตัวอย่างมาให้ดูและนักเรียนก็ลองนึก ลองสังเกตดูว่าสินค้าที่มีราคา มีอะไรบ้างที่เป็นตัวสินค้าจริงๆนะคะ กับบริการมีอะไรบ้างอย่าง บริการครูยกตัวอย่างนั่งรถไฟนั่งรถไฟฟ้า BTS MRT นี้ก็เป็นเราไปใช้ บริการเขาโดยสารโดยรถสาธารณะเข้าใช้บริการร้านสระผมบริการ นวดแผนไทยอย่างเงี้ยก็เป็นบริการ ก็ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งส่วนตัวครูหรือส่งในไลน์กลุ่มครูก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะเซฟใส่อัลบั้มให้ก็สำหรับวันนี้ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ